สวัสดีครับ ผมอาร์มจากร้านเก้าเก้าเจริญทรัพย์เกษตรสำหรับคลิปนี้ ผมนำเครื่องตัดหญ้า Mitsubishi รุ่น ที ยู สองหก ที่เป็นรุ่นข้ออ่อน เป็นรุ่นที่ต้องบอกว่าน้ำหนักเบาลูกค้าหลายท่านจะตกใจว่ามันมีด้วยเหรอเครื่องตัดหญ้าข้ออ่อนอ่ะที่เป็นรุ่นใหญ่ทั่วไปอ่ะถ้าเฉพาะตัวนี้เฉพาะตัวหัวเครื่องที่เราจะต้องสะพายเนี่ยน้ำหนักเนี่ยจะต้องอยู่ประมาณแปดกิโลเก้ากิโลบางยี่ห้อก็สิบกิโลสำหรับที่ที่เป็นรุ่นใหญ่นะแต่ถ้าเป็นตัว มิตซู ที ยู สองหก เวลาที่เราสะพายหลังอะน้ำหนักมันจะอยู่แค่ห้ากิโลเท่านั้นนี่เฉพาะแค่หัวเครื่องนะเราสะพายอยู่บนหลังเนี่ยต่างกันหลายกิโลแล้ว สองถึงสาม กิโลด้วยกันไม่ต้องไปพูดถึงว่าถ้าถ้ารวมอุปกรณ์อย่างเช่นพวกตัวการตัดลูกค้าจะต้องแบกน้ำหนักอยู่เท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นทุกรุ่นเลยทุกรุ่นเลยที่จะไปที่มีเขามีข้ออ่อนโดยปัจจุบันลูกค้าหลายๆท่านนะครับก็จะมีอายุที่ค่อนข้างเพิ่มมากขึ้นหรือบางท่านเนี่ยอยากจะใช้เครื่องตัดหญ้าที่เป็นข้ออ่อนที่มีน้ำหนักเบาๆนิดนึงอยากจะเอาตัว Mitsubishi TU สองหก มาแนะนำให้ลูกค้าตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ของ Mitsubishi TU สองหก ขนาด ยี่สิบหก ซีซี ขนาดหนึ่งแรงม้านี่นะฮะก็จะเป็นหน้าตาของตัวเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ของ Mitsubishi TU สองหก ที่เป็นของแท้นะผมย้ำก่อนนะว่าเป็นของแท้อาร์มขายเฉพาะของแท้ลูกค้าหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้แล้วที่สำคัญน่ะสำหรับ Mitsu TU สองหก ในเรื่องของชุดรางสตาร์ทเป็นชุดรางสตาร์ทแบบดึงเบาสำหรับ คุณผู้หญิงหรือว่าคุณผู้ชายที่มีอายุสามารถที่จะดึงสตาร์ทได้อย่างง่ายดายในส่วนของคาบูก็เป็นคาบูไดอะเฟรมจุดเด่นของมันคือในเรื่องของการประหยัดน้ำมันใช้เป็นคาบูของวาโบขึ้นชื่อในเรื่องของคาบูเรเตอร์ที่แบบว่าเครื่องตัดหญ้าหรือว่าสินค้าที่มันเป็นเกรดแบบยี่ห้อดังๆเขาใช้กันในเรื่องของซุ้มเสียงในการตัดทำงานนะครับลูกค้าจะเป็นกังวลว่าถ้าเป็นพวกเครื่องยนต์สองจังหวะมันจะมีเสียงที่หนวกหูโวกเวกโวยวายไหมจุดเด่นของมิตซูอีกหนึ่งอย่างเลยซุ้มเสียงหรือว่าเสียงของท่อไอเสีย มันจะค่อนข้างมี เสียงที่นุ่มนวลไม่กระโชกโคกห้ากเหมือนบางยี่ห้อบางแบรนด์เวลาที่เราตัดทำงานอ่ะมันจะไม่หนวกหู ในส่วนของตัวการตัดหญ้าตัวนี้เป็นการตัดหญ้าที่ผลิตในประเทศไทยของเรานะครับตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่อำอยากจะนำเสนอลูกค้าเพราะว่าตัวนี้มาตรฐานสูงมากอย่างพวกกระบอกเพลาพวกนี้นะครับค่อนข้างที่จะมีความแข็งแรงสูงนะลูกค้าแข็งแรงมากแข็งแรงมากหนา หนาแข็งแรงหัวเกียร์หัวเกียร์ตัวนี้ให้หัวเกียร์มาที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงฟันเฟืองข้างในเนี่ยถ้ามีโอกาสถ้าโรงงานเขาผ่าผ่าครึ่งมาให้ดูวันหลังเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปวิดีโอมาให้ลูกค้าดูนะใช้วัสดุเหล็กที่ค่อนข้างเกรดดีต้องบอกว่าไม่ได้แพ้ของญี่ปุ่นเลยนะการเป็น Make in Thailand ก็จริงแต่ว่าเขาส่งขายต่างประเทศที่แบบที่ที่รู้มาเลยนะจุดเด่นอีกเรื่องหนึ่งของตัว Mitsu TU ยี่สิบหก ก็คือจากที่อาร์มได้ลองไป test ประสิทธิภาพการใช้งานในการตัดมันอาจจะในเรื่องของกำลังอ่ะมันอาจจะไปสู้รุ่นใหญ่ๆเขาไม่ไหวแต่ถ้าเราลองใช้ใบตัดที่มันเหมาะสมกับงานหรือใบตัดที่มันดีๆนิดนึงเนี่ยอามั่นใจว่ามันสามารถที่จะใช้งานได้ดีอุปกรณ์ที่ลูกค้าจะได้รับสำหรับเครื่องตัดหญ้า Mitsubishi TU ยี่สิบหก กระบอกตวงน้ำมัน ทู ที แบบนี้ให้หนึ่งกระบอกนะครับแล้วก็จะมีชุดเครื่องมือ service นะครับแล้วก็จะเป็น คู่มือของ Mitsubishi ก็จะเป็นคู่มือภาษาอังกฤษที่ผมบอกได้เลยนะเขาให้มาอย่างดีนะก็คือในเรื่องของใบตัดหญ้าทรงมะละกอนะครับที่มันเป็นของโรงงานซันโยที่ต้องบอกว่าถ้าเป็นแบรนด์ดังๆแบรนด์ยี่ห้อดังๆหลายๆแบรนด์ของญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะให้เป็นของซันโยทั้งหมดเลยนะฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจเครื่องตัดหญ้า Mitsubishi TU ยี่สิบหก ที่เป็นรุ่นข้ออ่อนสามารถสั่งซื้อเข้ามากับทางร้านของเราได้เลยนะครับร้านเก้าเก้าเจริญทรัพย์เกษตรทางร้านมีช่องทางการสั่งซื้อด้วยกันอยู่หลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook ก็พิมพ์ไปเลยนะครับชื่อร้านเก้าเก้าเจริญทรัพย์เกษตรหรือว่าจะไปดูสินค้าที่หน้าเว็บไซต์ของเราก็ได้หรือว่าสั่งซื้อโทรมาสั่งซื้อก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สาม เก้า สาม แปด แปด หก หก หรือว่าจะเป็น ไลน์ แอดนะครับ ไลน์ แอดก็พิมพ์ at sign ข้างหน้า ศูนย์ เก้า สอง สัญลักษณ์ขีด สาม เก้า สาม แปด แปด หก หก หรืออยากจะมาดูสินค้าตัวเป็นๆที่หน้าร้านก็มาดูได้เลยสินค้าของที่ร้านน่ะมีรับประกันว่าเป็นเครื่องตัดหญ้าเป็นเครื่องยนต์ Mitsubishi TU ยี่สิบหก ที่เป็นของแท้ผมรับประกันให้ที่สำคัญผมมีรับประกันคุณภาพสินค้าให้กับลูกค้าด้วยนะครับยกเว้นกรณีลูกสูบติดอุปกรณ์แตกหักพวกนี้จะไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขการรับประกันฝากสินค้าดีๆคุณภาพสูงๆไว้อีกหนึ่งตัวเอาไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับลูกค้าเกษตรกรที่แบกเครื่องตัดหญ้าข้ออ่อนที่เป็นรุ่นใหญ่ไม่ไหวนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ
ช่องทางการติดต่อและสั่งซื้อ YouTube ให้ลูกค้าพิมพ์ เก้าเก้า เจริญทรัพย์เกษตร ใต้คลิปทุกคลิปจะมีลิงก์ให้กับลูกค้าเลือกในการสั่งซื้อค่ะ ลิงก์แรกเป็นลิงก์ไลน์ให้ลูกค้ากดลิงก์เข้าไปและกดไปที่ Google ก็สามารถติดต่อกับทางร้านได้แล้วค่ะ ลิงก์ที่สองเป็นลิงก์เว็บไซต์ ลูกค้าสามารถกดลิงก์เว็บไซต์เข้าไปดูหน้าสินค้าต่างๆของทางร้านได้เลยค่ะ Facebook ให้ลูกค้ากดเข้าไปที่หน้าค้นหาแล้วพิมพ์ เก้าเก้า เจริญทรัพย์เกษตร ก็จะมีเพจ Facebook ขึ้นมาค่ะ เสร็จแล้วให้ลูกค้ากดส่งข้อความก็สามารถติดต่อกับทางร้านได้แล้วค่ะ ไลน์ ทางร้านเป็น ไลน์ Official สำหรับลูกค้าที่ต้องการติดต่อกับทางร้านผ่านทาง ไลน์ ไปที่หน้าหลักแล้วมองไปที่มุมขวาบน และให้ลูกค้าไปที่สัญลักษณ์คนและบวก เลือกกดค้นหาที่ ไอ ดี ให้ลูกค้าพิมพ์ แอท ศูนย์เก้าสอง สามเก้าสาม แปดแปดหกหก และกดไปที่แว่นก็จะสามารถสอบถามรายละเอียดกับทางร้านได้แล้วค่ะ